พิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ต่อเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กรณีได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย ประถมาภรณ์มงกุฎไทย ประจำปีพุทธศักราช 2564 สังกัดกระทรวงศึกษาธิการ
จากนี้กับผม นายประสานบุญสมัย ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเก้าวัง รับบทบาทหน้าที่เป็นพิธีกรชาย
และดิฉันนางสาวยิ่งลักษณ์บุญประสิทธิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาดีนาอุดมรับหน้าที่เป็นพิธีกรหญิงค่ะ
ขออนุญาตนำเข้าสู่ พิธี รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กรณีได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย ปัทมาภรณ์มงกุฎไทยประจำปี 2564 โอกาสนี้ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรนายชลธียังตรงประธานพิธี ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย กราบเรียนเชิญครับ จากนี้ท่านประธานพิธี จะได้ประกอบพิธีถวายราชสักการะเปิดโปรย ดอกไม้ธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และประจำจุด ครบประธานพิธี คำนับ
ขอเรียนเชิญท่านนายขวัญเรือนแสวงบานผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต1กล่าวรายงานกับประธานในพิธีขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านผู้ว่าการจังหวัดยโสธร นายชลธียังตรง ที่เคารพอย่างสูง กระผมนายขวัญเรือนแสดงบานผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายโสธรเขต1ในนามของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่ได้มาประชุมพร้อมกันอยู่ณที่แห่งนี้ กระผมขอกราบขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดยโสธร ที่ได้กรุณาให้เกียรติเราเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นสายสะพาย ประจำปี 2564 ให้แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางศึกษาในวันนี้ ในการจัดงานครั้งนี้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่ง ได้จัดพิธีรับพระราชทานเครื่องราชภรณ์ชั้นสายสะพายประจำปี 2560 ให้แก่ข้าราชการ ครูและบุคลากรทางการศึกษา ทั้ง 3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา อันประกอบด้วย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่งจำนวน 18 ราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 2 จำนวน 17 ราย และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาศรีสะเกษยโสธร 2 ราย รวม มีผู้ได้รับพระราชทานเครื่องราชภรณ์ชั้นสายสะพาย เมล็ดปม ประจำปี 2564 ทั้งสิ้น 38 ราย ในชีวิตการรับราชการนั้น การได้รับพระราชทานเครื่องราชภรณ์ชั้นสายสะพายถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและเป็นมงคลแก่ผู้รับอย่างยิ่ง เพราะเป็นเครื่องสรรเสริญและยืนยันได้ว่า ตลอดระยะเวลาที่รับราชการผ่านมา ข้าราชการผู้นั้นได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอุตสาหะ มีความเรียบร้อย อันเป็นผู้ได้ซึ่งมีถือว่าเป็นผู้มีความประพฤติดี มีความอุตสาหะ ซื่อสัตย์และเอาใจใส่ต่อหน้าที่ ซึ่งคุณสมบัติดังกล่าวได้มีส่วนช่วยให้การงานตลอดจนราชการโดยรวมประสบผลสำเร็จรุ่งเรืองด้วยดี ด้วยเหตุนี้ข้าราชการทุกท่าน ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชภรณ์ครั้งนี้ จึงเป็น บุคคลที่ได้ถือว่าเป็นทรัพยากรบุคคลที่ มีมูลค่าและก็มีความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดยโสธร ประธานพิธีรับพระราชทานเครื่องราชภรณ์ชั้นสายสะพาย เพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่ผู้ได้รับพระราชทานทุกคนต่อไป
ค่ะขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขตหนึ่งเป็นอย่างสูงค่ะ ผู้เข้ารับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย ปัทมาภรณ์มงกุฎไทย ประจำปี 2564 นายชุมพล ขอนขำ นายทองสวงแสวงสาย นายทองสุขชาภักดี นายธนาวุฒิสองแสน นายนรินทร์นครวงศ์ นายบรรจงปามุทา นายบัญญัติหอสุข นายประภาสศรีแสน นายประยูรชัยมี นายประยูรตั้งจิต นายประเวศสานนท์ นายสิริชัยหัสจรรย์ นายสุภการเลิศแล้ว นายสถิตบรรลือหาร นายอดุลทองวงศ์ นางสาวพรทิพย์เตียวพานิกิจ นางพรสวรรค์ทองพรหม นายคนุตอยู่เงิน นายจักรินทร์ชัยวิเศษ นายทวีสิน นาถาบำรุง นายธงชัยทองน้อย นายธงชัยรักพวก นายธนูว่องไวตระกูล นายประหยัดทองน้อย นายไพบูลย์ พรรษา นายไมตรีบุญทศ นายสมดีป้องศรี นายสมนึกไวยโสภา นายสุรสิทธิ์หาประการ นายสุริโยโสมนวัฒน์ นายโสรสบุญทศ นายอมรชูรัตน์ นายอำนวยโพธาราม นายอุทัยวิริยพันธ์ นางมยุรีโพธิแสน นายนครของขัน และนางมณีรัตน์ ปรินายวณิช
กับนับเป็นเกียรติประวัติ แต่วงศ์ตระกูล กับผู้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในครั้งนี้ จากนี้ จะได้เรียนเชิญท่านประธานพิธี ได้กล่าวแสดงความยินดี อันเป็นมุทิตาจิต แด่ผู้เข้ารับ พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นสายสะพาย เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้กับข้าราชการในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ จังหวัดยโสธร ขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนผู้เข้ารับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ผู้เข้าร่วมพิธีและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กระผมรู้สึกเป็นเกียรติ และยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีรับพระราชทาน เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย ประจำปี 2564 ให้แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ได้รับพระราชทานในวันนี้ ผมขอแสดงความชื่นชมและยินดีกับข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ที่ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพาย ในวันนี้ ขอให้ท่านระลึกเสมอว่าเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับนี้ เป็นสิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานมอบให้แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อเป็นสิ่งตอบแทนความชอบในการทำงานคุณงามความดีและการทำงานด้วยความวิริยะอุตสาหะตลอดมา จึงเป็นสิ่งที่มีค่าและเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตตลอดจนวงตระกูลของผู้ได้รับ ที่จะมีความภาคภูมิใจ จึงขอให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณช่วยกันปกป้องสถาบันและน้อมนำแนวทางที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงประพฤติปฏิบัติเป็นแบบอย่างในการทำงานเพื่อสร้างความเจริญก้าวหน้าให้แก่การพัฒนาชาติบ้านเมืองและขอให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่ราชการสืบต่อไป
เชิญผู้ร่วมพิธีนะทุกท่านได้โปรดตื่นขึ้นครับ ได้เรียนเชิญท่านประธานพิธีได้หันหน้าไปทางพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถวายความเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรงหน้าถวายคำนับ กับเป็นเสร็จพิธีกราบขอบพระคุณท่านประธานพิธีครับ
ค่ะยัง
จากนี้คงเป็นการถ่ายภาพเพื่อเป็นการแสดงความยินดี
ค่ะ และเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ที่เข้ารับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ด้วยนะคะ
แห่ง
ค่ะเชิญทุกท่านนั่งลงได้เลยค่ะ
ยังขอความอนุเคราะห์ท่านผู้ว่าการจังหวัดยโสธร กับร่มโพธิ์ใหญ่ร่มไทรใบหนาของข้าราชการในสังกัด กระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ
โดยเฉพาะทั้ง3เขตนะครับได้เป็น เมตตาจิตแห่งการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเป็นอนุสรณ์ถึงในวันนี้ 19 เมษายนครับในชุดที่1นั้นขออนุญาตเรียนเชิญท่านศึกษาธิการจังหวัดท่านผู้ในการสำนักงานเขตทั้ง2ท่านครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ
สามท่านก่อนนะครับ
ทั้ง สามท่านก่อนนะคะเราจะมาเป็นชุดนะคะ ค่ะ
เป็นพลังแห่งการขับเคลื่อนงานแห่งเสมาทองเกียรติยศแห่งเสมานะครับทางท่านศึกษาธิการจังหวัดท่านผู้ในการสำนักงานเขตทั้ง2เขตเขต1เขต2ครับ
ใช่ค่ะ
นี่คือภาพแห่ง เกียรติยศ
เกียรติยศนะคะวันนี้
เกียรติศักดิ์ศรีแห่งผู้นำองค์กรของเรา ต่อไปเป็นเกียรติอีกครับเรียนเชิญท่านรองผู้ในการสำนักงานเขตทุกท่านและก็ท่านผู้ทรงคุณวุฒิท่านดร.มานิตเขียวศรีท่านสุวรรณ เทียบศรีครับท่านสน.อนันต์มีชัยครับศึกษานิเทศเชี่ยวชาญครับ
ได้ร่วมถ่ายภาพนะคะ วันนี้ทุกท่านนะคะได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีเกียรติยศแห่งนี้นะคะ
เกียรติแห่งการ รับใช้สนองงานใต้เบื้องพระยุคลบาทนี้คือเกียรติประวัติ อย่างหาที่สุดมิได้ พร้อมแล้ว1 2 3จับครับ ครับขอบพระคุณครับ